สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพ้อเสียกใหญ่กินแซ่บเก่านะครับผมมื้อนี้เรากลับบ่มีหยังหลายครับนี่ครับบักขามครับเบิ่งครับ บักขามดองบักขามครับพี่น้องดองบักขามแซ่บๆนะครับหน่วยใหญ่ๆนะครับเนาะของแม่ป้าเพิ่นนะครับ มื้อนี้เรากับมีน้องๆมานำครับเอาแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีจ้า น้องอ้อมจ้า
สวัสดีจ้า น้องทำจ้า
พอดีแม่เพิ่นมาปลูกบักพริกเนาะครับก็เลยเอามาถ่ายคลิปนำพอดีนะครับเนาะ มาครับเขาก็มีหยังหลายครับ เออลืมบอกนะครับอันนี้แบบแซ่อิ่มนะครับเนาะ มีแบบแซ่อิ่มก็แบบดองนะครับอันนี้แบบแซ่อิ่มนะครับเนาะบักขามหน่วยใหญ่ๆนะครับเห็นไหมพี่น้อง ดองแซ่บๆนะครับ นี่ครับอันนี้แบบดอง เบิ่งครับหน่วยใหญ่ๆพี่นะครับ ใหญ่ก่อนฝ่ามือผมอีกคนนะ มาครับไม่ต้องพูดมากทำเพลงหลายนะครับ กินแล้วครับเอาทีมมึงเอา เอานะครับเพราะแบบ บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับเนาะเขามีแบบ น้ำจิ้มมานำนะครับเขากับบ่ต้องจิ้มก่อนเขาเตรียมมันก่อน
อืมผม
อืม รสชาติโอเคครับแต่ได้แซ่บนะครับเนาะรู้สึกว่าแซ่บเลยนะครับ จิ้มครับพี่น้อง จิ้มมีเกลือนะครับ ครับ อืมเยี่ยมจิ้ม แล้วค่อยกินไหม มือแรงไงของน้ำให้มือแรง
ผม
อืมเยี่ยมจิ้มนะ
อืม
อืม อืม อืม แม่มาปลูกอีกบ่อืม มาแล้วเศร้าบุญบ่
มาแต่เช้าเลยจ้ะ
อืม น้องอาจจะอายกล้องนะครับ <laughs> บ่ค่อยกล้าว่านะครับ ตั้งแต่กระฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมแน่เด้อครับพี่น้อง <laughs> มือใหม่ครับอาจจะว่ายังบ่ชัดว่ายังบ่คล่องตัดตอนยังบ่เป็นนะครับเนาะ ตั้งแต่ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ กับเสียกไงกินแซ่บนะครับ ทำลองแบบแต่อิ่มเหมือนกันแบบนี้ แบบแต่อิ่มแซ่บๆนะครับ อืมแบบนี้บ่ค่อยสมพี่น้อง บ่สมนะครับ กินเล่นก็ได้นะครับ ผู้ใดสนใจทักแชท เข้ามาได้นะครับ ของแม่ป้าเพิ่น ขายบ่ถึกและกับบ่แพงนะครับราคาเป็นอันกันเองนะครับผม อืม พี่น้อง แบบแช่อิ่ม น้ำกัน กับดองมะขาม บรรยากาศกับยูไฮยูนาให้เก่านะครับผม ฝากติดตามในเด้อจ้าบอกนะ <laughs> แล้วน้องอายกล้องนะครับ <laughs> ฝากด้วยฝากด้วย
ฝากติดตามได้ด้วยจ้า
เออได้ยินไหมครับอาจจะไม่ได้ยินนะครับเนาะ <laughs> อืม
โอ้
อืม อืม หน่วยมะขามหน่วยบักไง พี่น้อง กินลงไปนะ
อืม
อืม บ่กินน้ำจิ้มกับแซ่บนะครับเนาะ ว่าดองมันมันค่อยแต่อิ่มมาแล้วมันบ่ค่อยส้มปานใด แบบบ่ใส่น้ำจิ้มกินกับแซ่บเนาะครับผม อืม อืม ครับพี่น้อง ง่ายๆละบาทนี้ อืม ขามันหน่วยใหญ่อีหลีนะครับ กินตองสามหน่วยนี่อิ่มรสผมมาเนี่ย อืม จิ้มเลยอย่ามาใกล้ๆอืมมีแขนมาถึงอย่ามาใกล้ๆอืม
เผ็ด
อืม อืม อืมครับ ขออนุญาตเสร็จหน้าก่อนนะครับเหงื่อออก มาครับต่อครับ อืม
อืม
มาพี่น้องกินน้ำกัน เป็นไงสมปะ มีแรงแรงของหน้าบอกว่าเป็นยังไปกินเอาบักขามกับไอ้โดไอ้เสียกไงมาเด้อวางที่เลย เออ อืม อืมครับ นี่แบบแช่อิ่มเด้ยัง นี่แบบแบบดองก็มีบ่ลองชิมบ่
ชิมละ
เป็นไงแซ่บบ่
ส้ม
ส้มบ่
ส้ม <laughs>
มา เอาเนาะครับมื้อนี้เขากับบ่มีหยังหลาย เขากับพาน้องๆมากินดองมะขาม ผมก็อิ่มแล้วนะครับผมน้องๆก็รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วนะครับ ย้ำนะครับผู้ใดอยาก ได้มะขามแบบ แช่อิ่ม หรือแบบดอง ในไงนะครับเนาะ กระทักแชทผมมาได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผู้ใดอยากได้มะขาม แบบแช่อิ่มกับแบบดองยังไง ทักเฟซผมมาได้เลยเด้อครับ ของแม่ป้าผมครับ เพิ่นมาฝากขายน้ำผมก็เลยมากินให้เพิ่นน้ำเนาะครับมื้อนี้เขากับบ่มีหยังหลายผมก็ขอลาไปก่อนนะครับมื้อนี้สวัสดีครับ